ศาสตราจารย์ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมชมการแสดงดนตรีไหว้สาบุรพาจารย์ถ่ายทอดเสียงเพลงพื้นบ้านผ่านการแสดงของวงดนตรีซิมโฟนีออเคสตราณวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีดร.วิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนที่สนใจเข้าชมการแสดงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว.กล่าวว่าการจัดแสดงดนตรีต่อยอดนวัตกรรมเพลงพื้นบ้านเพื่อเผยแพร่ให้เป็นมรดกของชาติจัดแสดงทั้งหมด 5 ครั้งจากเดิมที่ตั้งใจนั้นจะจัด 8 ครั้งแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ต้องจัดเพียง 5 ครั้ง นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว.ยังได้กล่าวชื่นชมรองศาสตราจารย์ดร.สุกรีเจริญสุขที่นำวงดนตรีซิมโฟนีออเคสตราจัดแสดงให้ชมชุดสุดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นการจบการแสดงที่สวยงามจากนี้ไปจะเป็นโครงการอื่นๆที่รองศาสตราจารย์ดร.สุกรีได้นำเสนอไว้อีกหลายโครงการ ซึ่งการบรรเลงเพลงของรองศาสตราจารย์ดร.สุกรีถือเป็นดนตรีที่มีคุณภาพสูงมากทำให้เข้าใจความเป็นมาของเพลงและเข้าใจถึงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมได้อย่างสนุกและเพลิดเพลินซึ่งการจัดแสดงแต่ละครั้งมีดนตรีพื้นบ้านมาร่วมจัดแสดงด้วย
อวก็ทำไปเรื่อยๆนะอวก็เศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์อวก็พยายามช่วย วิธีช่วยของเราก็คือทำวิจัย วิจัยก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเอกสารเป็นหนังสือเสมอไป การสร้างเพลงพื้นบ้านแล้วก็เอาใส่ในวงซิมโฟนีแบบนี้ก็เป็นการวิจัยอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงอวเนี่ย ไม่ใช่สอนหนังสือไม่ใช่วิจัยไม่ใช่นวัตกรรมไปแค่นั้นเองแต่ว่าเอา คนที่เรียนมาเอานักวิจัยเอานักวิทยาศาสตร์เอาศิลปินเอาสถาปนิกเนี่ยไปสร้างเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ให้แก่ประเทศหรือสร้างเศรษฐกิจเชิงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีให้แก่ประเทศ
ด้านดร.วิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกล่าวว่า วช.ได้สนับสนุนทุนวิจัยให้กับโครงการขยายผลต่อยอดนวัตกรรมเพลงพื้นบ้านเพื่อเผยแพร่ให้เป็นมรดกของชาติของมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขซึ่งดำเนินการโดยรองศาสตราจารย์ดร.สุกรีเจริญสุขในการวิจัยเพื่ออนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม โดยการค้นหาเพลงเก่าของชุมชนในพื้นที่ต่างๆเพื่อนำมาเรียบเรียงใหม่พร้อมเล่นผ่านวงดนตรีซิมโฟนีออเคสตราเพื่อรักษาเพลงเก่านำมาเสนอในรูปแบบใหม่เป็นการกระตุ้นให้เกิดการเสริมสร้างสิ่งใหม่บนรากฐานสิ่งเก่าเพื่อรักษาเสถียรภาพและอัตลักษณ์ของสังคมไทยให้สืบทอดและคงอยู่ต่อไป